มาหนักกลับ งานเนี้ยถ้ามึงไม่หยุด หักไปข้างหนึ่งไปเลยนะ เสด็จพ่อกับเสด็จพี่กูก็กำลังจะบัญชาการอยู่นะ เตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวไว้เลย มึงอย่าคิดนะว่า มึงจะมากินกัมพูชาง่ายๆ อะไรเหมือนที่มึงแบบเอาไปคิดกัน เอาไปดูถูกกัน เหมือนที่กูบอกอะ มึงได้รู้จักกัมพูชาก็ครั้งนี้แหละนะ ยังไงก็ไม่กอดอก แล้วก็ไม่ไปขอร้องให้พวกมึงนี่หยุดอะ ถ้ามึงไม่หยุด ต่อนะ แค่นั้น อะไรที่มึงหวังเนี่ย คงไม่ได้แบบตามใจที่มึงอยากได้นะ ลำบากหน่อยนะ สู้ๆ กูเป็นกำลังใจให้ทหารพวกกูทุกคน มึงต้องราบคาบ ไอ้คนที่รุกรานต้องฉิบหาย
ลงทุนแค่ไหน ตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินไปทำไม เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ เที่ยว เกษียณ ประเมินความเสี่ยงก่อนเริ่มต้นลงทุน
លំអរកាយគោរពនិងជម្រាបសួរ
เอ้ย ฝั่งกูเขาก็แมนพอนะ มึงบอกว่าฝั่งกูนี่เฟกนิวส์ได้ยังไงนะ มึงยิงโดรนน่ะเขาก็ไปลงว่าโดรน แต่ไอ้ที่มึงลงเมื่อวานเนี่ย มึงเอาภาพอะไรมาจากไหน ฮะ ไอ้ภาพเมื่อวานของมึงอะ นะ ไอ้ที่บอกว่าถล่มสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ย ภาพพวกเนี้ยมึงเอามาจากไหน มันไม่มีในประเทศกูนะ มึงแยกกันให้ออก ข่าวของประเทศกูนะเขาก็ลงเสนอความจริงนั่นแหละ มึงยิงมาโดรน เขาก็ไปรีวิวนะ เขาก็เอามาลงข่าวกัน ว่ามันโดนจริง แต่ถ้าอะไรที่ไม่โดนน่ะเขาก็ปฏิเสธนะ เหมือนภาพเมื่อวานเนี่ยที่มึงเอาไปปั้นกันเองอะ เอาไปหลอกคนไทยกันเองอะนะ มันคนละที่กัน มันคนละที่กันไอ้สัตว์
บอย บอยฟังดีๆ นะ ไอ้สะพานตรงนั้นอ่ะ โดนแน่นอน ถล่มยับแน่นอน แล้วก็สะพานนี้ด้วย ใจจุมเนี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่า นี่ ถ้าไม่เชื่อนะ นี่ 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 ภาพมี ภาพมี ไม่เชื่อใช่ไหม อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวมีรีวิวจากนักข่าวฝั่งเขมรให้ฟัง อ่ะ ไปฟังเร็ว
សូមលំអរកាយគោរពនិងជម្រាបសួរ
เอ้ย ฝั่งกูเขาก็แมนพอนะ มึงบอกว่าฝั่งกูนี่เฟกนิวส์ได้ยังไงนะ มึงยิงโดรนน่ะเขาก็ไปลงว่าโดรน แต่ไอ้ที่มึงลงเมื่อวานเนี่ย มึงเอาภาพอะไรมาจากไหน ฮะ ไอ้ภาพเมื่อวานของมึงอะ นะ ไอ้ที่บอกว่าถล่มสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ย ภาพพวกเนี้ยมึงเอามาจากไหน มันไม่มีในประเทศกูนะ มึงแยกกันให้ออก